สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบอลบอลเต็งเหมือนเคยนะครับผมในการวิจารณ์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ 3 พฤศจิกายนนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตไปเช็ค ผลของเมื่อวานสักนิดนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างแหมทำเสียงเขินเลยผมผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คู่แรกนะฮะคู่ระหว่างมาดริดกับเซลติกนี่ผมให้อยู่สกอร์ต่ำ3ลูกครึ่งนะมาดริดชนะ 5-1 ก็เกินไปนะครับอันนี้เสียเต็มนะครับคู่ที่2นี่ผมให้อยู่2บินนะรองชักต้าราคา1ลูกแล้วก็สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับไลซิกชนะไป 4-0 นะฮะก็ สกอร์สูงกินนะแต่ว่าราคารองชักต้าอันนี้โดนนะครับก็ได้1เสีย1นะครับบินนี้คู่ต่อมาผมให้อยู่รองเซบีย่าราคา2ลูกนะครับซิตี้ชนะไป 3-1 อันนี้เจ้าไปนะคู่ที่4นี่ผมให้อยู่ต่อเชลซีลูกครึ่งนะครับเชลซีเฉือนไป 2-1 อันนี้ก็เสียอีกแล้วนะครับแล้วก็คู่ที่5ครับผมให้อยู่ต่อเปแชร์ครึ่งควบลูกนะครับปรากฏเปแชร์ชนะ 2-1 อันนี้กินนะคู่ที่6นี่ให้อยู่รองซาสบวกราคา1ลูกนะครับมิลานกดไป 4-0 เลยอันนี้โดนเหมือนกันนะแล้วก็คู่สุดท้ายครับผมให้อยู่รองโคเปนเฮเกนราคาครึ่งควบลูกนะครับปรากฏยันเสมอได้1-1กับดอร์ทมุนด์นะอันนี้กินเต็มไปนะครับเท่ากับว่าเมื่อวานเนี่ยทั้งหมดที่ให้ไปฮะ8บินนะครับผมก็ เข้าไปแค่3นะแล้วก็โดนไป4เจ้า1นะครับเป็นอีก1วันที่ผลงานผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอันนี้ถ้าไม่ดีก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่มันจะดีไงถ้าใครตามผมมาตลอดจะรู้นะฮะยังไงมีวันที่ดีบ้างไม่ดีบ้างปนๆกันไปแต่ขอให้มันดีซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับส่วนฟุตบอลวันนี้ครับผมไปดูกันสักหน่อยฮะในส่วนของยูโรปาลีกนะครับเที่ยงคืน 45 นาที 2 คู่ฮะเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านเจอกับแมนยูและเฟเยนูร์ดเปิดบ้านเจอกับลาซิโอตี 3ตรงอีก 3 คู่ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับ FC ซูริกเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับ HJK เฮลซิงกิและดินาโมเคียฟเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่นะครับวันนี้ทัศนะผมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมกันเลยฮะ คู่แรกเราไปดูการแย่งแชมป์ของกลุ่ม E กันนะครับเรอัลโซเซียดาดจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเจ้าบ้านครับ 5 นัดพวกเขาชนะรวดครับยิง 10 เสีย 1 มี 15 คะแนนนำเป็นอันดับ 1 อยู่ตอนนี้ขณะที่แมนยูครับ 5 นัดชนะ 4 แพ้ 1 ยิง 9 เสีย 3 มี 12 คะแนนนะฮะซึ่งยังไงซะเนี่ย2ทีมเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนครับแต่ว่าใครจะเข้าเป็นที่ 1 และที่ 2 เท่านั้นเองซึ่งมันต่างกันนะฮะคือใครที่เข้าเป็นทีมอันดับ 2 เนี่ยจะต้องไปเล่นกับทีมที่ตกรอบมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมคือต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมอีก 1 รอบนะและวันนี้สภาพความพร้อมของแมนยูถือว่าโอเคครับจะไม่มีเพียงแค่ราฟาเอลวารานนะฮะที่เจ็บแน่ๆส่วนในรายของวิกตอร์เลนเดเลฟและอันโทนีเนี่ยยังต้องรอเช็คฟิตนะครับแต่เอาตรงๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะส่วนขณะที่เรอัลโซซิดาดครับโมฮัมเหม็ดอาลีโช อูมาซาดิก อเล็กซานเดอร์ ซาลอต อันเดบาเรเนเซีย มิเกล โอยาซาบาล อเล็กโซล่า มาติน มากูแลนส์ และไอเฮนมุนยอสครับ เจ็บหมดเลยฮะ ตัวเจ็บเยอะใช้ได้เลยทีเดียว วันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับ ทางฝั่งเรอัลโซเซดาดของกุนซือบาเรเนเซียครับ จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นอเล็กซ์ เรมิโร เซนฮาจะเป็นอีกอร์ ซูเบเดีย กับจอห์น ปาเชโก แบ็คขวาเป็นอาร์ติส อารุสตอนโด แบ็คซ้ายเป็นเดียโก ริโก แผงกลางรับ 2 ตัวครับ อันแด กูวาร่า กับอาเซีย อิลาเมนดี กลางรุก 3 ตัวครับ ขวาสุดจะเป็นทาเคฟูสะ คูโบะ ซ้ายจะเป็นโรเบิร์ต นาวาโร ตรงกลางเป็นมิเกล เมริโน และหน้าเป้าจะเป็นจอห์น คาริกาบูรู ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เอริก เทนฮากวันนี้ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิด เดเคอาร์ เซนฮาจะเป็นแฮร์รี่ แม็กควายกับลิซันโดร มาติเนส แบ็คขวาเป็นเดียโก้ ดาโล แบ็คซ้ายเป็นไทเรล มาลาเซีย กลางรับคู่ครับ เฟร็ดกับคาเซมิโล กลางรุก 3 ตัวขวาจะเป็นมาคัต แรดฟอร์ด ซ้ายจะเป็นอเลฮันโดร กานาโช ตรงกลางจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส และหน้าเป้าจะใช้เป็นคริสเตียโน โรนัลโด และนี่คือการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ในบ้านของเรอัลโซเซดาดในรอบกว่าเกือบ 10 ปีเลยทีเดียวนับตั้งแต่ปี 2013 โดยการเจอกันครั้งล่าสุดในรอบนี้แหละครับผมโซเซดาดนะฮะสามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้1-0ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มช่วงหลังนี่แอบมีแผ่วเหมือนกันนะ นัดล่าสุดเล่นในบ้านเนี่ยก็แพ้เบติสคาถิ่นเลยนะครับ0-2 หลังจากที่ช่วงหนึ่งนี่โอ้โหชนะเขาต่อเนื่องมาติดกันถึง 8 นัดในทุกรายการเลยทีเดียว แต่แมนยูครับตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจฮะ 8 นัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายครับด้วยผลงานชนะ 6 เสมอ 2 ในทุกรายการนะฮะนับตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแมนซิตี้แบบหมดรูป 3-6 มาจนกระทั่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยถึงขั้นเอ่ยปากในการสัมภาษณ์กับนักข่าวเลยนะว่าพวกเขากลับมาแล้วฮะแถมผลงานเกมเยือนในช่วง 7 นัดหลังสุดก็ถือว่ายอดเยี่ยมอีกต่างหากครับพวกเขาชนะไปถึง 5 เสมอ 1 และแพ้เป็นแค่นัดเดียวครับคือการแพ้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงรับกันได้ประกอบกับตอนนี้บรรยากาศในห้องแต่งตัวของทางยูไนเต็ดก็เริ่มดีขึ้นเป็นระยะนะครับผมมองว่าวันนี้ครับด้วยเกรดของทีมนะฮะและด้วยสปิริตพวกเขาน่าจะดีพอที่จะบุกมาสู้กับโซเซดาดได้อย่างสนุกครับอัตราต่อรองเปิดที่แมนยูต่อปปผมมั่นใจนะว่าพวกเขาพอจะเก็บ3คะแนนได้อาจจะเหนื่อยๆหน่อยแต่ผมว่าทำได้ครับยิงแบบเฉือนๆคู่นี้เชียร์ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาต่อปปนะครับ คู่ถัดมาในกลุ่ม F ครับสนุกไม่แพ้กันนะฮะเฟเยนูร์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงลาซิโอครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเยนูร์ด5นัดชนะ1เสมอ2แพ้2ยิง12เสีย9มี5คะแนนนะฮะขณะที่ลาซิโอครับ5นัดชนะ2เสมอ2แพ้1ยิง9เสีย10มีอยู่8คะแนนนะครับผมเป็นอันดับ1แต่ถ้าว่าโอกาสตกรอบก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะถ้าเกิดนัดนี้ลาซิโอเนี่ยแพ้เฟเยนูร์ดเยอะๆสักหน่อยขณะที่ ทางฝั่งของสโตมการ์ดเองเนี่ยดันไปชนะมิดทิแลนด์ขึ้นมานะครับลาซิโอนี่อาจจะไปได้แค่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกทันทีนะซึ่งสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับลาซิโอยังคงไม่มีชิโร่อิโมบิเล่นะฮะกองหน้าตัวหลักที่ยังบาดเจ็บรวมไปถึงเพทริชและมาโกเบอร์ตินีส่วนทางฝั่งเฟนูดครับถือว่าค่อนข้างพร้อมจะไม่มีเป็นแค่อุสมาอิดริซีเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นครับวันนี้เจ้าบ้านของอาร์เนสลอตจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นจัสตินบิทโลเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นเกอร์นัวทราวเนอร์กับดาวิดฮังโคแบ็คขวาเป็นลัชเรลเกียร์ตูดาแบ็คซ้ายจะเป็นมาโกสโลเปสแผงกลาง3ตัวครับควินเทนทิมเบอร์เซบาสเตียนซีมันสกี้และโอกุนโคกชูส่วน3ประสานเกมรุกเขาจะเป็นอาลีเรซ่ายาฮันบัชดานิโลและทางด้านของฮาวายโรดิโลซุนถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะบอกตรงไม่ค่อยคุ้นหลายคนเลยขณะที่ลาซิโอทีมเยือนของมาริซิโอซารีครับวันนี้ 4-3-3 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นอีวานโปเรเดลเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นมาริโอกิลล่าฟูเอนเตสจับคู่กับอลิโซโรมาโยลีแบ็คขวาเป็นเอลเซตฮิซาร์ดแบ็คซ้ายเป็นอดัมมารูซิชกลาง3ตัวครับจะเป็นมิลินโควิชซาวิชมาโกสอันโตนิโอและโทมาบาซิชส่วน3ประสานเกมรุกจะเป็นเฟลิเป้แอนเดอร์สันมาเตโอแคนเซเลียรีและมาเตียซักคันนี่นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าลาซิโอกุมความได้เปรียบไปก่อนนะฮะเพราะว่านัดแรกที่บ้านของพวกเขาสามารถเอาชนะเฟนูร์ดมาได้ก่อน4-2 แต่ผลงานช่วงหลังๆต้องบอกว่าก็ปานกลางนะพอๆกันแต่ล่าสุดที่แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่นะครับโดยทางฝั่งลาซิโอเนี่ยเปิดบ้านแพ้ซาแลนิตาน่ามา1-3 ขณะที่ทางฝั่งของเฟเยนูร์ดเนี่ยบุกไปเยือนสโตรมการ์ดนะครับในรายการนี้แหละแล้วก็แพ้กลับออกมา0-1 ซึ่งถ้าเกิดนับวันกันแล้วเนี่ยเฟเยนูร์ดมีวันพักมากกว่าลาซิโอถึง3วันเลยทีเดียวนะเพราะพวกเขาไม่มีโปรแกรมลีกนะครับแต่ผลงานช่วงหลังไม่ดีนะคือถ้าเกิดนับตรงๆ8นัดหลังสุดพวกเขาเสมอไปสักครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ชนะกับแพ้ไปอย่างละ2นะฮะแถมเก็บได้เป็นแค่1 คลีนชีทเท่านั้นนะครับในรอบ8นัดหลังสุดถือว่ามีปัญหามากๆในส่วนของเกมรับแต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยลาซิโอก็มีผลงานการเล่นเกมเยือนในรายการนี้ไม่ค่อยดีนะครับคือ10นัดหลังสุดที่พวกเขาเล่นเป็นเกมเยือนในยูโรปาลีกเนี่ยชนะได้เป็นแค่1นัดเท่านั้นครับเสมอไป2และแพ้ไปถึง7นัดเลยทีเดียวซึ่งเซนบูมวิเคราะห์ดูแล้วนะฮะผมมองว่าลาซิโอเองไม่ได้จริงจังกับถ้วยนี้สักเท่าไหร่นะครับคืออาจจะเล่นเต็มที่แหละแต่เล่นเต็มที่กับศักยภาพของทีมที่จัดลงไปเป็น11ผู้เล่นตัวจริงแรกนะขณะที่เฟเยนูร์ดนี่โอ้โหรับรองได้ว่าสู้ยิบตาแน่นอนแถมต้องไปลุ้นผลของอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับวันนี้เฟเยนูร์ดเล่นในบ้านครับต่อปอปอฟอร์มในบ้านเฟเยนูร์ดถือว่าพอไว้ใจได้อยู่นะขณะเดียวกันที่ลาซิโอฟอร์มนอกบ้านเนี่ยไว้ใจไม่ได้เอาซะเลยครับนัดนี้ผมขอวัดใจเชียร์ทีมจากดัชดีกว่านะฮะเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยน่ามีดีพอที่จะเบียดเอาชนะลาซิโอไปได้แหละหรืออย่างแย่ก็แค่เสมอนะครับก็เสียครึ่งหูขาดไปอันนี้ก็ต้องยอมนะขอวัดใจเชียร์เจ้าบ้านเฟนูร์ดราคาต่อปอปอนะครับ อีกคู่หนึ่งที่คาดว่าน่าจะสนุกไม่แพ้กันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีผลต่อการเข้ารอบตกรอบแล้วนะครับกลุ่ม A ครับผมอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ซูริกเวลาตี 3ตรงฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับ5นัดชนะ4แพ้1ยิง7เสีย3มี12คะแนนนะครับเป็นที่1ขณะที่ซูริก5นัดชนะ1แพ้4ยิง5เสีย15มี3คะแนนนะครับอยู่อันดับ4แต่ถ้าว่าซูริกเนี่ยโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะไปเล่นในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็คือจะแซงโบโดกลิมขึ้นไปอันดับ3เนี่ยยังมีโอกาสอยู่นะครับไม่ได้ถือว่าหมดลุ้นไปซะทีเดียวขณะเดียวกันอาร์เซนอลนัดนี้เนี่ยอาจจะชัวร์แหละว่าเข้ารอบแน่ๆแต่จะที่1หรือที่2เท่านั้นเองนะฮะคือถ้าให้ชัวร์เลยเนี่ยนัดเนี้ยห้ามแพ้เด็ดขาดละกันโดยสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับทีมเยือนซูริกนะฮะมีตัวเจ็บก็คือเบลริมเซมไมลี่มิเกลไรช์มัชเอียนซาลเตอร์เมอร์ลินเคเยซิลและโดนิสอัลดิยัสนะฮะโอ้โหชื่ออ่านโคตรยากเลยดูอาร์เซนอลดีกว่าตัวเจ็บมีใครบ้างโมฮัมเหม็ดเอลนินี่เหมือนเดิมครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเอมิลสมิธโรบูกาโยซาก้านะครับส่วนกรานิชาก้านี่ติดโทษแบนนะโดนใบแดงไปนัดก่อนนะฮะซึ่งวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับอาร์เซนอลของอาร์เตต้านะผมว่าก็น่าจะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นกันพอสมควรนะครับตามสไตล์อยู่แล้วนะฮะบอลถ้วยเล็กนะ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นแอรอน รามสเดลเซนฮาจะเป็นร็อบโฮลดิ้งกับกาเบรียลมากาเยสและขวาเป็นทาเคโร่โทมิยสึแบ็กซ้ายเป็นคีรันเทียนนี่กลาง3ตัวครับมาตินโอเดกาดโทมัสปาเตและอัลเบิร์ตซัมบี้โลกองกาส่วน3ประสานเกมรุกครับไรส์เนลเซนเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียและกาเบรียลมาติเนลลี่ขณะที่ FC ซูริกของโบเฮกริกสันครับวันนี้ 3-4-1-2 นะฮะแต่ละชื่ออ่านยากเหลือเกินอ่ะผู้รักษาประตูครับยานิกเบรเชอร์3เซนเตอร์ฮาฟครับลินดริสคัมเบรีนิโคล่าคาติชและฟิดานอาลิตี้แผงกลาง4ตัวครับขวาสุดจะเป็นนิโคล่าโบนายาเซวิชฝั่งซ้ายจะเป็นเอเดรียนเกเรโรตรงกลางจะเป็นโอเล่เซลนาเอสกับชิกอูมาคอนเดกลางรุกเพลย์เมเกอร์ครับอันโตนิโอมัชเชซาโนส่วนคู่หน้าจะเป็นโทซินอาเยกุลกับโจนาธานโอกิต้านะครับแหมกว่าจะอ่านจบนี่แทบขาดใจเลยทีเดียวโดยนัดแรกครับผมอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาชนะซูริกมาได้ก่อน2-1นะฮะแล้วฟอร์มช่วงหลังๆเองอาร์เซนอลไปพลาดท่าแพ้ PSV มาล่าสุดนะ0-2นั่นทำให้นัดนี้ยังต้องลุ้นนะว่าจะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มหรือเปล่าแต่ผลงานล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าใช้ได้นะครับชนะฟอเรสไป5-0ขณะที่ซูริกนี่เล่นไปเล่นมานี่จากที่ฟอร์มมันแย่ๆแบบแย่มากๆด้วยโอ้โห แบบโอ้แย่แบบ แพ้ไม่ชนะใครเลยมาประมาณ10กว่านัดอะในทุกรายการอะแต่2นัดหลังสุดนี้พวกเขาฟื้นคืนชีพซะงั้นนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะโบโดกลิมไป2-1นะฮะแล้วก็กลับไปเล่นในฟุตบอลลีกบุกไปเอาชนะซียงได้1-0เหมือนจะเริ่มมาครับวันนี้ดูซิว่าจะต้านอาร์เซนอลอยู่หรือเปล่าซึ่งเรทเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับถือว่าโคตรแพงฮะแต่เอาตรงๆนะ FC ซูริกนาทีนี้ต่อให้2นัดหลังสุดฟอร์มจะดีชนะเขามาก็ตามแต่คือมันเป็นการเล่นในบ้านนะการชนะโบโดกลิมเนี่ยส่วนซียงที่พวกเขาชนะก็เป็นในลีกสวิตเซอร์แลนด์ผมว่ามันวัดอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ครับดูแลอาร์เซนอลดูดีกว่าต่อให้จะเป็นทีมชุดผสมนะคุณคิดดูว่าเล่นในอิมิเรตสเตเดียมอ่ะ ทีมระดับซูริกมันจะบุกมาเอาชนะหรือยันเสมออาร์เซนอลได้ยังไงสู้ไม่ได้ครับวันนี้ยังไงอาร์เซนอลก็ชนะขาดแน่นอนนะฮะเด็กเอยตัวสำรองเอยที่เอาลงไปอยากจะโชว์ของเต็มที่อยู่แล้วซูริกมาตั้งเกมรับไม่ได้ครับเสมอนี่คือมีค่าเท่ากับแพ้เพราะฉะนั้นเขาต้องเปิดหน้าแรกครับนั่นจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีช่องว่างในการโจมตีได้มากขึ้นวันนี้ยังไงก็ต้องอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลแน่นอนครับของแพงคือของดีเซนบูมบอกอยู่เสมอครับต่ออาร์เซนอลราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่ถัดมาไปกันที่กลุ่ม C นะครับอาจจะจืดซะหน่อยนะเพราะว่าไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นกับทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านเบติสจะต้อนรับการเยือนของ HJK เฮลซิงกิเวลาตี 3ตรงนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเบติสครับ5นัดชนะ4เสมอ1ยิง9เสีย4มี13คะแนนครับเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มแบบ 100% เต็มแล้วนะฮะเนื่องจากทีมรองจ่าฝูงอย่างโรม่ามีเพียงแค่7คะแนนเท่านั้นขณะที่ HJK เฮลซิงกิครับ5นัดเสมอ1แพ้4ยังไม่ชนะใครเลยนะฮะยิงได้เพียงแค่2ประตูเท่านั้นเสียไป10มีแต้มเดียวครับต่อให้ชนะยังไงก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนก็จะไม่มีรูเป้ริสกี้กับวอเตรี่โมเรนที่เจ็บนะครับขณะที่เบติสจะไม่มีควนมี่ที่บาดเจ็บขณะที่มาตินมอนโตยาและทางด้านของลอเรนโมรอนเนี่ยไม่สามารถลงสนามได้นะฮะวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านเบติสของมาเนลเปจิกินี่นะฮะกุนซือขรัวเท่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นคลาดิโอบราโวเซนเทอร์จะเป็นวิกตอร์รุยส์กับเอ็ดการ์กอนซาเลสแบ็คขวาเป็นไอตอร์รูบิอัลแบ็คซ้ายเป็นควนมิรันดาแผงกลางรับ2ตัวครับพอลอากูอากูกับกิลโดโรดิเกสกลางรุก3ตัวฝั่งขวาเป็นโจคินซานเชสนะฮะโอ้โหนักเตะวัย40 ปียังไม่เลิกเล่นนะฝั่งซ้ายเป็นโรดี้ซานเชสตรงกลางเป็นเซอร์กิโอคานาเลสและหน้าเป้าจะเป็นวิลเลียนโฮเซ่ส่วนทางฝั่งของ HJK เฮลซิงกิเอาตรงๆไม่อยากอ่านชื่อเลยไม่รู้จักแต่เอาซะหน่อยแล้วกันนะกุนซือโทนี่คอสเกล่าครับมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นคอนอร์อาซา3เซนฮาฟครับจะเป็นอัตตูฮอสโกเนนอาโปฮาเม่และมาตี้เพลโตล่าแผงกลาง4ตัวยืนเรียงกันเลยครับขวาสุดจะเป็นพีรี่ซอยรี่ฝั่งซ้ายจะเป็นดาวิดบราวน์ตรงกลางครับจะเป็นลูคัสลิงแมนกับซันเตรี่วานาเนนกลางรุก2ตัวจะเป็นซันเตรี่ฮอสติก้าจับคู่กับเพอร์ปริมเฮเตมัชส่วนหน้าเป้าครับจะเป็นอันโทนีอุซันยา ผมว่าผมต้องมีอ่านผิดบ้างแหละ แต่ไม่มีใครรู้หรอก ผมเองก็ยังไม่รู้เลยนะ โดยนัดแรกเป็นเบติสที่บุกไปเอาชนะได้ก่อน 2-0 นะครับ แล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเบติสถือว่าดีอีกด้วย 2 นัดหลังสุดในทุกรายการ พวกเขาชนะรวดแบบไม่เสียประตูเลยนะครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่บุกไปเอาชนะลูโดโกเลตได้ 1-0 แล้วก็ล่าสุดบุกไปเอาชนะเรอัลโซซิแดดได้ 2-0 ในฟุตบอลลีกตัวเองนะครับ ขณะที่เฮลซิงกิ 3 นัดหลังสุดแพ้รวดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในรายการนี้แหละ พวกเขาครับบุกไปแพ้ลูโดโกเลต 0-2 แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านแพ้โรม่าไป 1-2 นะครับ คือฟอร์มไม่ไหวแหละ เกรดทีมมันไม่ได้แหละครับ ผมดูแล้วลงไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยยังเหนื่อยเลยนะ ถึงแม้ว่าเบติสจะเข้ารอบไปแล้วนะครับ เขาอาจจะเอาชุดผสมลงมาก็ตาม แต่ว่าด้วยเกรดของทีมครับ แล้วก็เกรดของลีกนะ บอลสเปนกับบอลฟินแลนด์ครับ มันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ ชุด B ของเบติสก็ยังเหนือกว่าชุดหลักของ HJK เฮลซิงกิอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ วันนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่จะเอาชุดไหนลงก็ตามแต่ครับ อัตราต่อรองเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ 2 บอกเลยว่ายิงทะลุยิงเกินแน่นอนนะครับ วันนี้เจ้าบ้านเบติสจะสามารถเอาชนะ HJK เฮลซิงกิไปได้แบบสกอร์เกิน 2 ลูกชัวร์ๆแล้วกัน คู่นี้ไม่พูดอะไรเยอะนะฮะ เกรดทีมมันต่างกันเยอะเกินไป เลยไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงจริงๆครับ ต่อเรอัลเบติสราคาลูกครึ่งควบ 2 ครับ และคู่สุดท้ายครับที่คาดว่าน่าจะจืดพอๆกับคู่เมื่อกี้นะฮะ เนื่องจากว่าไม่มีผลอะไรต่อการเข้ารอบตกรอบของทั้ง 2 ทีมนะครับดินาโมเคียฟครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่ แต่พวกเขาเล่นเป็นทีมเหย้าในตามตารางเท่านั้นนะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนัดนี้จะเตะที่สนามเป็นกลางนะครับที่กรุงคราคอฟประเทศโปแลนด์ โดยทางฝั่งของเฟเนบาเช่ทีมเยือนก่อนเลยครับพวกเขา 5 นัดชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลย ยิง 11 เสีย 7 นะครับ มี 11 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงเลยนะฮะ คะแนนเท่ากับแรนส์ทีมอันดับ 2 เลยนะฮะ แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่า ดังนั้นนัดนี้นี่ถ้าอยากเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มชัวร์ๆนี่ต้องเก็บ 3 แต้มเท่านั้นนะ ขณะที่ดินาโมเคียฟครับผลงานไม่ดีเลย 5 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 4 ยิง 5 เสีย 9 มี 1 คะแนนครับ การันตีตกรอบแน่นอน 100% นะฮะ ซึ่งเอาตรงๆอาจจะมีหวังเล็กๆ ในส่วนของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ แต่ดูแล้วไม่น่ารอดนะฮะเพราะเฟเนบาเช่น่าจะเล่นอยู่เต็มที่เหมือนกันแหละ โดยสภาพความพร้อมของผู้เล่นในวันนี้นี่ โอ้โห ผมแหมขอไม่อ่านได้ไหมชื่ออ่านโคตรยากเลยอะ่ะ เอาเป็นว่าทางฝั่งดินาโมเคียฟเนี่ยตัวหลักที่เจ็บผมเห็นอยู่ตัวนึงละคือมิโกล่าชาปาเรนโกอ่ะอันนี้ตัวที่เขาใช้ประจำเลยนะฮะผมนอกนั้นนี่ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ตัวหลักนะไม่คุ้นชื่อคุ้นหูเท่าไหร่ ขณะที่ทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับบอกตรงๆครับว่าแทบไม่รู้จักเลยนะไอตัวที่เจ็บอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามดีกว่าครับทางฝั่งดินาโมเคียฟของกุนซือเมเซ่ลูเซสคูจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะผู้รักษาประตูจะเป็นลาสลานเนสเชเรตเซนเตอร์ฮาฟคู่ครับจะเป็นอิลยาซาบานยีกับอเล็กซานเดอร์ซีโรตาแบ็คขวาเป็นอเล็กซานเดอร์ทิโมชุกแบ็คซ้ายเป็นคอสเตียนตินวิ ชาเรนโกโหอ่านยากจริงๆอะแผงกลาง 4 ตัวครับวิกเตอร์ซิกันคอฟฝั่งขวานะฮะฝั่งซ้ายจะเป็นวลาดิสลาฟกาบาเยฟตรงกลางจะเป็นเซอร์แกซีดอชุกกับวโลดิเมียร์เชเปเลียฟส่วนหน้าต่ำจะใช้เป็นวิตาลีบูยัสกี้ครับและหน้าเป้าจะเป็นวลาดิสลาฟวานัทขณะที่ทางฝั่งเฟเนบาเช่ของกุนซือฮอเก้เคซุสวันนี้ 3-5-2 นะผู้รักษาประตูจะเป็นอัลไตบายินแด3เซนเตอร์ฮาฟจะใช้เป็นเซอร์แดแอซิสอาติเลียซาไลและอัสยันอาริออสกี้แผงกลาง 5 ตัวครับขวาสุดจะเป็นไบรท์โอซายีซามูเอลซ้ายสุดจะเป็นลินคอนตรงกลาง 3 ตัวจะเป็นอิรฟานคานคาเวชีวิลเลียนอาราวและมิเกลเครสโปส่วนคู่หน้าจะเป็นเอนเนอร์บาเลนเซียกับจาวเปโดรนะครับก่อนจะไปพูดถึงบทวิเคราะห์นี่ขอบ่นนิดนึงได้ไหมคือไอ้นักเตะที่ชื่อยาวๆเนี่ยรบกวนนิดนึงนะฮะทำเป็นชื่อเล่นดีกว่านะผู้บรรยายผู้วิเคราะห์ก็จะได้อ่านง่ายๆหน่อยอ่ะมาดูที่ส่วนของ stat ของทั้ง2คู่ดีกว่าครับคือดินาโมเคียฟมีปัญหาอยู่แล้วล่ะเพราะว่าในลีกประเทศของพวกเขาเนี่ยมันเตะไม่ได้นะเนื่องจากสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับแล้วก็นักเตะตัวต่างชาติของยุคของดินาโมเคียฟเนี่ยคือไม่อยู่เลยอ่ะไปหมดแล้วนะนั่นทำให้ผลงานของพวกเขาเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับแล้วก็5นัดหลังสุดในทุกรายการชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองซึ่งก็เป็นการเล่นฟุตบอลลีกของยูเครนนั่นแหละแต่คือมันเล่นได้แค่เฉพาะบางทีมนะคือทีมไหนอยากเล่นก็เล่นนะฮะทีมไหนไม่เล่นก็ได้เขาตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลยูเครนเขาไม่ได้บังคับแล้วนะครับแต่ว่าที่เตะเนี่ยคือเตะในสนามเป็นกลางทั้งหมดนะขณะที่เฟเนบาเช่ที่มาเล่นในฐานะทีมเยือนแต่จริงๆเป็นสนามเป็นกลางนะครับ12นัดล่าสุดในทุกรายการพวกเขาไร้พ่ายนะฮะชนะไป9เสมอ3ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจวันนี้ยังไงดูแล้วยังต้องเอาจริงอยู่นะเพราะว่าการเข้ารอบเป็นที่2ไม่เป็นผลดีครับต้องไปเจอกับทีมที่ตกรอบมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งแต่ละทีมที่เข้ามานี่โหดโหดทั้งนั้นนะฮะบาร์เซโลนามีแน่ๆแล้วอ่ะคุณคิดดูแล้วกันใครจะอยากเจอขอเข้าเป็นที่1ไปเลยดีกว่าถ้าคิดว่าอยากจะเล่นถ้วยนี้อยากจะได้แชมป์ถ้วยนี้นะยังไงวันนี้เฟเนบาเช่ก็ดูดีกว่าครับอัตราต่อรองเปิดไปที่พวกเขาเนี่ยต่อครึ่งลูกนะฮะถึงแม้ว่าเกมรับอาจจะไม่ค่อยดีเสียประตูเยอะแล้วก็ง่ายซะหน่อยครับแต่ดินาโมเคียฟนาทีนี้มันไม่ไหวจริงๆ1ลูกผมว่าพวกเขาทำได้แหละนัดนี้เฟเนบาเช่ชนะแบบเฉือนๆครับผมต่อเฟเนบาเช่ครึ่งลูกฮะ และเช่นเคยครับท้ายคลิปเรามาสรุปทัศนะของเซียนบูมในวันนี้นะครับวันพฤหัสที่3พฤศจิกายนนะฮะคู่แรกนะครับให้อยู่ต่อแมนยูราคาปอปอนะคู่ที่2ครับให้อยู่ต่อเฟนูดราคาปอปอคู่ที่3อยู่ต่ออาร์เซนอล2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่ที่4อยู่ต่อเรอัลเบติสราคาลูกครึ่งควบ2และคู่ที่5อยู่ต่อเฟเนบาเช่ครับราคาครึ่งลูกไปไปมาๆ5คู่นี้ต่อล้วนๆเลยนะแต่ผมต้องบอกก่อนออกตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
บอลยูโรปาลีกเนี่ยมันจะมีอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนอยู่เสมอนะเพราะว่ามันไม่ใช่ถ้วยใหญ่นะการจัดตัวผู้เล่นนะฮะการตั้งใจเล่นหลายอย่างมันปัจจัยมันเยอะมากครับมันไม่เหมือน UCL ที่คาดการณ์ได้ง่ายกว่าเพราะทุกทีมมันเล่นเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นยังไงเบาๆหน่อยแล้วกันเก็บแรงเก็บสตุ้งสตังเอาไว้วันเสาร์อาทิตย์ดีกว่าผมว่าน่าจะชัวร์นะครับวันนี้เอาเป็นแบบเบาๆถือว่าเป็นน้ำจิ้มไปแล้วกันนะฮะแล้วถ้าเกิดใครอยากได้ VIP ใครอยากหาที่เชียร์บอลครับแอดมาเลยที่ LINE @bomb88 QR code อยู่ตรงหน้าท่านแล้วนะครับของดีมีอีกเพียบฮะ